อ้าวมาเรายังอยู่ในเรื่อง ดวงจันทร์ของลำเจียก วันนี้มาฝึกเขียน คำจากคำอ่านต่อไปนี้ให้ถูกต้อง เขียนคำจากคำอ่านต่อไปนี้ให้ถูกต้อง เขียนคำโดยไม่ต้องลอกโจทย์ พอขึ้นเนี่ยให้เขียนคำได้เลย แต่คำที่ครูให้เป็นเสียงอ่านหรือว่าคำอ่าน คุณครูก็ไม่อ่านให้ฟังเพราะว่ามาถึงโค้งสุดท้ายแล้วไม่อ่านให้อ่านเอง ใช่ค่ะพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะคะ อ๋อทันไทยอ๋อเลยอ่านไปหรือยัง อ้าวอ่านไปแล้วเขียนไปแล้วด้วย ใช่ไหมทันไทยใช่ครับ เนี่ยข้อ1ข้อ5ผ่านหรือยังอ่ะ เอ้าตั้งแต่เมื่อวานนี้อ่ะก็กลับมาใหม่อย่างเงี้ย ดูเลยวันนี้ใครได้เต็มบ้างป.4 นี่มีใครไหมว่าคุณแม่ยังอาบน้ำให้อยู่ คุณแม่ยังป้อนข้าวให้อยู่ นะไม่ไหวแล้วนะ คุณแม่ยังนั่งป้อนข้าวอ๋อคุณพีคุณแม่ยังนั่งป้อนข้าวอยู่เหรอลูกอ๋อคุณพี ไม่ไหวแล้วมั้ง นะ อาบน้ำเองไม่เป็นนี่คุณแม่อาบน้ำให้ไม่ไหวแล้ว นะ เดี๋ยวมีครอบครัวใครจะอาบน้ำให้เธอ ภรรยาคงไม่อาบน้ำให้เธอหรอก หัวเราะ 1 ถึง 5ใครเขียนไม่ได้ มีไหมธนวัฒน์ เขียนได้ไหมครับยิ้มแย่ๆ <laughs> ยิ้มไม่เต็มที่ยิ้มแย่ๆเพราะไม่มั่นใจ มีไหมเนี่ย มีคำแปลกๆมาไหม ไม่มี คนที่เสร็จแล้วก็ตรวจทานดูด้วยที่ตัวเองเขียนไปมันถูกหรือยัง เสร็จหรือยังคะ ไปนะคะ <laughs> ง่ายจังให้ถูกนะ ง่ายจังอย่าผิดนะ ห้ามถามกันด้วย แล้วก็มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองห้ามแอบดูเพื่อน หรือว่าห้ามไปบอกเพื่อน ถ้าเราอยากให้เพื่อนเก่งต้องไม่บอกเพื่อนให้เพื่อนคิดเอง คุณครูบอกแล้วว่าใน1 ชั่วโมงจะได้ความรู้ไปไม่เท่ากัน เหตุที่ไม่เท่ากันเพราะคนที่ตั้งใจจะได้ไปเยอะ คนที่ตั้งใจน้อยก็ได้ไปน้อย คนที่นั่งแบบ มาแต่ตัวใจลอยก็ยิ่งไม่ได้อะไรเยอะ ไม่ได้อะไรเลย ธนวัฒน์เสร็จแล้วล่ะครับ <laughs> มั่นใจไหมว่าเต็ม ยิ้ม <laughs> ยิ้มอย่างเดียว ราชภูมิ มั่นใจไหมครับ ถูกกี่คำ ไม่มั่นใจไหมอนุพันธ์ จะถูกสักกี่คำดี ยิ้มหวานอย่างเดียว นะคะ อ้าวอนุญาตให้ตรวจเองเสร็จหรือยัง แต่ตรวจด้วยความซื่อสัตย์ต่อตนเองนะคะ ไหนใครยังไม่เริ่มลงมืออ่านหนังสือเลยสักวิชาเดียว ไหนใครอ่านไปบ้างแล้ว นั่นแหละดี นะคะเอามือลงนะคะ ดีมาก แล้วนักเรียนจะสอบผ่านนะคะใช้เวลาให้เกิดประโยชน์กับตัวเองให้มากที่สุดมาตรวจคำตอบ ข้อ1ข้อ5ใครไม่ผิด อ้าวหลายคนอ้าวดีใจมากเลยดีใจที่ไม่ผิดอ้าวพีถูกกี่คำ ค่อยๆยกมือ อนุวัตร สไลด์ที่ถูกกี่คำ แม่กี่คำนะ3เอามากกว่าพีมากกว่าพี1ราชภูมิ <laughs> เอานะคะ แหมนะคะต่อไปค่ะ ต่อไป ข้อ6ข้อ10ใครถูกหมด มีอยู่3ใครผิด1สไลด์นี้สไลด์นี้เนี่ยข้อ6หรือ10เอาเก่งมากใครผิด2ใครผิดหมดเลย <laughs> นะคนเก่งประจำห้องนะตรงนี้เนี่ยนะอ้าวปิดสมุด ปิดสมุด ปิดสมุดค่ะ เป็นการทดสอบดูว่า เมื่อวานหนูอยู่ปลายทางหนูตั้งใจไหม และที่คุณครูให้บันทึกไปอ่านบ้างไหม นะคะหันหน้ามาค่ะปริญญา ปิดสมุดด้วยค่ะ หันหน้ามานั่งตัวตรง อ้าวให้คุณพีแก้ตัวเป็นคนแรกเพื่อน พียืนขึ้น คนเก่งประจำห้องให้พีแก้ตัว นะ นะตอบดูผิดก็ไม่เป็นไร